จิ้นให้สุดทะลุจักรวาลนีโม่เบสคำสิงห์ล่าสุดหนุ่มนีโม่จิรัฐได้กลับมาอยู่ที่ประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พร้อมกันนี้ยังได้เตรียมมาถ่ายคลิปวิดีโอกับสาวสวยมากความสามารถ อย่างสาวเบสรักวนีคำสิงห์โดยต้องบอกเลยว่างานนี้ดูหนุ่มนีโม่จิรัฐจะชิลๆสบายๆอย่างมาก แต่ต้องยอมรับจริงๆว่าคนที่ได้ดูคลิปวิดีโอในไลฟ์นี้จะต้องฟินอย่างแน่นอน เพราะคนที่อยู่ข้างๆหนุ่มนีโม่จิรัฐก็เป็นคนเดียวกัน และแถมให้เห็นสีเขียวเมื่อครั้งก่อนที่ถ่ายกับหนุ่มพานุเดชอีกด้วยก็ทำให้รู้เลยว่าครั้งนี้หนุ่มนีโม่จิรัฐมาออกรายการรถรับผู้ของสาวเบสรักวนีคำสิงห์นั่นเองโดยต้องบอกเลยว่างานนี้หนุ่มนีโม่มากับเสื้อยืดสีดำสุดเทพและแว่นตานั่นเองค่ะโดยต้องบอกเลยว่าลุคนี้ดูหล่อสะอาดเหมือนอาบน้ำวันละร้อยร้อยรอบเลยทีเดียว แถมตอนนี้ก็ยังพูดคุยกันก่อนที่จะไปเจอกับสาวเบสอีกด้วย แบบนี้จะไม่ให้ฟินยังไงไหวคะหนุ่มนีโม่ขายังไงแฟนคลับก็พร้อมจะขึ้นเรือและแล่นเรือต่อได้เลยค่ะ เพราะถ้าเห็นสาวเบสได้มีหัวใจกระชุ่มกระชวยอีกครั้งก็อาจทำให้สาวเบสยิ้มได้และมีความสุขมากกว่าเดิม ส่วนหนุ่มนีโม่เองก็ปล่อยจอยมีความสุข จะได้รู้ว่าสาวเบสเป็นอีกหนึ่งสาวที่น่าจับตามองมากๆ และเป็นกำลังใจให้คู่นี้ลงคลิปวิดีโอรถรับผู้เร็วๆ เพราะแฟนคลับเองก็รอให้ทั้งคู่ได้มาใช้ชีวิตด้วยกัน ยังไงแฟนคลับก็รอดู อี พี ใหม่อยู่นะคะ ขอขอบคุณเวสคำสิงห์และนีโมจิรัฐ
ฝากกดไลค์ กด subscribe ให้ช่องโหนข่าวดัง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและสรุปเนื้อหาดีๆต่อไป หากใครมีข้อเสนอแนะ ติชมหรือแนะนำ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ